โรงเรียนบ้านใหม่ศรีสุข ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองกราด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต ห้า เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนได้แก่ หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านใหม่ศรีสุข ตำบลหนองกราด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน บริหารจัดการศึกษาโดยนางสาวลิลพัฒน์ พัฒน์เมธากูล ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบ คน โรงเรียนบ้านใหม่ศรีสุข ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ตามโครงการห้องเรียนสีขาว ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้จัดทำประกาศผลการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่น ให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศทุกภาคเรียน มีการดำเนินงานโครงการห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยโรงเรียนได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยจัดประชุมวางแผนคณะครูเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆ จัดสภาพแวดล้อม โดยการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ตามอาคารเรียน อาคารประกอบต่างๆ สอดแทรกเรื่องบุหรี่ ยาเสพติดในการจัดการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของนักเรียน เพื่อการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรือแอลกอฮอล์ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อไม่ให้นักเรียนสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ตามมาตรการด้านการป้องกัน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้เรียน และเสริมสร้างคุณภาพชีวิต เป็นต้น มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งสองภาคเรียน จัดทำระเบียนสะสมนักเรียนรายบุคคล แบบการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการคัดกรองโดยการตรวจปัสสาวะของนักเรียน กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ในระบบ ซี เอ ที เอ เอส และระบบ เอ็น ไอ เอส พี เอ โดยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนดำเนินการจัดให้มีห้องเรียนสีขาว คลินิกเสมาลักษณ์ เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านการเรียน ด้านสุขภาพ และอาชีพ มีการส่งต่อนักเรียนให้ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด และต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนที่ได้รับปัญหา มีแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไป ดำเนินการคัดกรองนักเรียน พบว่าไม่มีการรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยง เกี่ยวข้องกับยาเสพติดชนิดร้ายแรงแต่อย่างใด แต่ได้เตรียมการรองรับเพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทันท่วงที มีการวางแผนงานตามมาตรการการรักษา เพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านใหม่ศรีสุข ได้มีการติดตั้งตู้แดงสีมารัก เพื่อรับร้องเรียนปัญหายาเสพติด และอบายมุขต่างๆ การเฝ้าระวังสถานการณ์แพร่ระบาดของยาเสพติด ที่ก่อให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนภายในสถานศึกษา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆภายในชุมชน มีการประสานงานด้านกิจกรรมการเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด ภายในสถานศึกษาเป็นอย่างดี มีนักเรียนแกนนำต่อต้านยาเสพติด มีครูแกนนำที่รับผิดชอบงานด้านยาเสพติด และมีการจัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครอง และเครือข่ายการจัดระเบียบนักเรียนในสถานศึกษาและชุมชน มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านใหม่ศรีสุข ได้ประกาศนโยบาย ยุทธศาสตร์ มีแผนงาน โครงการ คำสั่งปฏิบัติงาน กิจกรรม มีคณะกรรมการดำเนินงาน บูรณาการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
ณ วันนี้ โรงเรียนบ้านใหม่ศรีสุข เป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาที่เป็นความมุ่งหวังของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ที่เกิดจากการทุ่มเทเสียสละ และความมุ่งมั่นที่จะจัดการศึกษาให้นักเรียนทุกคน เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยการนำของนางสาวลิลพัฒน์ พัฒน์เมธากูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่ศรีสุข